สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ เด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆมาทบทวนตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันค่ะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย หนึ่ง หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เด็กๆ พูดตามคุณครูค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เลขสองอาราบิก เลขสองไทย สอง สอ องอ สอง เด็กๆ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอ องอ สอง เลขสามอาราบิก เลขสามไทย สาม สอ อามอ สาม เด็กๆ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ สอ อามอ สาม เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย สี่ สอ อี สี ไม้เอก สี่ เด็กๆ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอ อี สี ไม้เอก สี่ เลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย ห้า หอ อาหา ไม้โท ห้า เด็กๆ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ หอ อาหา ไม้โท ห้า เลขหกอาราบิก เลขหกไทย หก หอ โอกอ หก เด็กๆ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ หอ โอกอ หก เลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย เจ็ด จอเอดอเจ็ด อีกครั้งนะคะ จอเอดอเจ็ด เลขแปดอาราบิก เลขแปดไทย แปด ปอแอดอแปด เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปอแอดอแปด เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย เก้า กอเอาเกาไม้โทเก้า เด็กๆลองพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ กอเอาเกาไม้โทเก้า และสุดท้ายค่ะ เลขสิบอาราบิก เลขสิบไทย สิบ สอ อิบอสิบ อีกหนึ่งครั้งค่ะ สอ อิบอสิบ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนตัวเลขไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักเกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับกันค่ะ เครื่องหมายแรกค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่า เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่า จะหันปากกว้างๆไปทางด้านซ้ายมือ และจะหันก้นแหลมๆมาทางด้านขวามือเสมอค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายนี้เรียกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า จะหันก้นแหลมๆไปทางด้านซ้ายมือ และจะหันปากกว้างๆมาทางด้านขวามือเสมอค่ะ และเครื่องหมายสุดท้ายค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องหมายแบบนี้เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายแบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ จะใช้กับจำนวนที่มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำสั่งจงเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ ต่อมาค่ะ เราจะมานับภาพลิงกันค่ะ หนึ่ง สอง นับลิงได้ทั้งหมดสองตัว เติมเลขสองลงไปค่ะ ทีนี้เราจะมานับนกฮูกกันนะคะ ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆนับได้ทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือห้าตัว เราก็เติมเลขห้าลงไปค่ะ ต่อมานะคะ เลขสองมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเลขห้าคะ ใช่แล้วค่ะเลขสองมีค่าน้อยกว่าเลขห้าคุณครูอ้อมก็จะเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะก็จะหันปากแคบไปหาที่หมายเลขสองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับแอปเปิลกันค่ะ พร้อมแล้วไปนับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามแอปเปิลมีทั้งหมดสามผลค่ะ เติมเลขสามลงไปค่ะ ทีนี้เรามาดูภาพด้านหลังกันบ้างค่ะ นั่นก็คือส้ม เราไปเริ่มนับกันเลยนะคะหนึ่ง ส้มมีทั้งหมดหนึ่งลูกเติมเลขหนึ่งลงไปค่ะ เด็กๆคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสามมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ ใช่แล้วค่ะสามมีค่ามากกว่าหนึ่ง เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปค่ะ เครื่องหมายมากกว่าจะหันปากกว้างๆไปหา เลขสามค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามานับช้างกันค่ะ หนึ่ง นับช้างได้หนึ่งตัว เติมหมายเลขหนึ่งลงไปค่ะ ต่อมานะคะเรามานับนกกันบ้างค่ะ นับนกได้หนึ่ง มามานับกันเลยค่ะ หนึ่งเรานับนกได้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ เราก็เติมหมายเลขหนึ่งลงไปเลยนะคะ เอ๊ะ นกและช้างนับได้ตัวเลขเหมือนกันนั่นก็คือหนึ่งใช่ไหมคะเราจะเติมเครื่องหมายอะไรดีคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเราก็จะเติมเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ เพราะว่านกกับช้าง มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูอ้อมก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำสั่ง ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนวงกลม ล้อมรอบเครื่องหมายที่ถูกต้อง หลังจากที่คุณครูอ้อมได้ทำตัวอย่างไปให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำตามตัวอย่างได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ